สวัสดีครับผม วันนี้เอารถ ใหม่ๆเลยครับคันนี้เป็น Wave110 LED ครับผม โฉมปัจจุบันเลยนะครับตัวปี 25 เลยนะครับ รถคันนี้แค่เดือนเดียวนะครับเอามาขายแล้วพอดีเขาต้องการใช้เงินด่วน แค่เดือนเดียวนะครับไม่พันกว่าโล ข้อมูลทุกอย่างที่เราพูดไปนะครับรับรองข้อมูลถูกต้องนะครับ ถ้าไม่ถูกต้องรับซื้อคืน 100% เลยนะครับ เรามีลงเป็นลายลักษณ์อักษรด้วยนะครับกดดูได้ในคำว่าเพิ่มเติมนะครับ คันนี้ จด พฤษภา68ครับผม เนี่ยเพิ่งจดป้ายทะเบียนเพิ่งได้เอามาขายแล้ว เขาบอกพอดี น้องไม่สบายก็เลยเอาขายเอาเงินไปใช้ซื้อเงินสดมานะครับคันนี้ ซื้อมา 50,000เนี่ยครับใหม่ๆเหมือนรถใหม่แล้วครับ 99% ผมให้ เพราะว่าไม่มีรอยล้มอะไรแล้วครับเหมือนออกห้างเลยครับเหมือนรถใหม่ออกห้างเลยครับ เนี่ยครับเหมือนรถใหม่ออกห้างไม่มีรอยไม่มีอะไรเลย ใช้อยู่ในนนท์เนี่ยครับ จะเป็นป้ายกทม เหมือนรถใหม่เลยนะครับเบาะเดิมไม่มีขาดไม่มีอะไรเลยครับท่อเดิมเนี่ยไม่มีรอย ยกเดิมทุกอย่าง ให้ดูป้ายได้แล้วครับผมป้ายยังไม่ได้ติด เก็บไว้ในเล่มกับเล่มนะครับเล่มได้แล้ว ภาษีพรบต่อมาเรียบร้อยถึงปี69พฤษภา69นะครับ เล่มคู่มือ ชุดโอน ภาษีพรบ กุญแจ2ดอกครบหมดเลยนะครับเอามาให้หมดลูกค้าเอามาให้หมดเพราะว่าเขาต้องการขายด่วน ซื้อสดมา 50,000นะครับ เนี่ยครับให้ดู เอานี้ ผมจะเอามาขายแค่399ประหยัด คนได้ไปก็ประหยัด 10,000นะครับเนี่ยครับ ให้ดูแล้วครับ เบาะเดิมครับ เนี่ยชุดสีด้านซ้ายนี่ก็ เงาวับวับเหมือนรถใหม่แล้วครับ ไม่ได้ใช้เลย คนขายก็เสียดายอยู่แต่ก็ต้องการใช้เงิน ใช้ไปพันกว่าโลแล้วครับผม 1,175 สตาร์ทมือ เครื่องก็นิ่มๆเหมือนรถใหม่ออกห้างเลยครับ ภาษีอะไรครบหมดเลยนะครับคันนี้ ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะว่ามันก็เหมือนรถใหม่เอาง่ายๆไม่มีรอยอะไร ให้ราคาไปเลยครับ 39,900 บาทครับผม รถใหม่ออกห้างเขาคนนี้ ลูกค้านี่ซื้อมา 50,000นะครับก็ประหยัดไป 10,000 บาทนะครับภาษีพรบครบหมดกุญแจครบหมด2ดอก ต่างจังหวัดเราก็จัดส่งให้ได้นะครับทั่วประเทศไทย เก็บเงินปลายทางครับผม ส่วนใครจะซื้อเงินผ่อนก็ได้นะครับจัดได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ โทรมาสอบถามนะครับ 085-118-5995 ไม่ค่อยได้แชทนะครับโทรมาได้เลยครับ จัดส่งทั่วไทยเงินผ่อนก็ผ่อนได้ทั่วไทย ถูกกว่ารถใหม่ 10,000 บาทนะครับ399ไปเอาก็รีบเลยนะครับเดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็ขายครับผม ขอบคุณครับ